สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นต้อนรับสู่การสรุปหลักไวยากรณ์ง่ายๆ เวลาเห็นว่าเราจะตอบไงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งหลักไวยากรณ์นี้ก็ให้ดูแต่เทคนิคนะครับ ตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ID Line ได้ผ่านทาง Line นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง 3 เดือน 6 เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน Line ID ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
นี่ก็จะเป็น ประโยค TOEIC นะครับที่เรามีโอกาสจะได้เจอกันได้บ่อยๆนะครับ อันแรกนะเขาบอกว่า you will have a passion for exceeding resident expectations and ตัวนี้เกินมานะครับ คุณเนี่ย ก็จะ have คือมีนะครับ a passion ปกติเราเรียกทับศัพท์ไปเนี่ยนะครับ แต่ passion คือความกระตือรือร้น ความอยากก็ได้ ความต้องการสำหรับ exceeding exceeding คืออยู่เหนือกว่า หรือเกินกว่า เกินกว่าอะไร expectations นะครับ expectations ก็คือความคาดหวัง คาดหวังของใครของ resident resident คือผู้อยู่อาศัย ผู้พำนับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่2เนี่ย high school diploma or equivalent required bachelor's degree preferred นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ require คือเป็นที่ต้องการ นะครับ เป็นที่ต้องการก็คือคุณต้องมี diploma ประกาศนียบัตรม.6 High School คือเรียนมัธยมนะ ตัวนี้คือม.6 นั่นเองนะครับ หรือ equivalent เทียบเท่า นะครับ bachelor's degree preferred ปกติ prefer ก็แปลว่าต้องการนะครับ แต่ณตรงนี้แปลว่าพิจารณาเป็นพิเศษ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีปริญญาตรีก็จะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษ preferred อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ต้องการก็ได้ อย่างนี้พิจารณาเป็นพิเศษก็ได้ We are looking for a dynamic and articulate people who are passionate about helping people. เราเนี่ยกำลังมองหา looking for dynamic ก็หมาย dynamic คือมีความคล่องแคล่ว ตัวนี้เราแปล people คือคนก่อนนะครับ แล้วมันมาขยาย คนที่มีความ dynamic คล่องแคล่ว แล้ว articulate articulate ก็หมายก็คือนำเสนอความคิด ได้อย่างดี ได้อย่างชัดเจน ได้อย่างคล่องแคล่ว เขาใช้ articulate นะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้มีความ passionate นะครับ เปี่ยมไปด้วยความสนใจ จริงๆคำนี้ลึกซึ้งมากนะครับ แปลว่าความสนใจอย่างลึกซึ้ง ก็คือมีความสนใจเป็นพิเศษ สนใจอย่างลึกซึ้งทีเดียวนะครับ about เกี่ยวกับ helping people การช่วยเหลือคนนะครับ ข้อ 4 we include a salary commensurate with your previous work experience, bonuses for reaching specific sale targets เราได้รวมนะครับ ปกติ commensurate คือเท่ากัน ณ ตรงนี้จะให้ความหมายว่าเงินเดือนที่เหมาะสม เนี่ยในความหมายตรงนี้นะครับ เงินเดือนที่เหมาะสมกับ with นะครับ your previous work experience ประสบการณ์การทำงานที่ previous ที่ผ่านมา your คือของคุณ รวมทั้งมีโบนัสสำหรับตรงนี้นะ แต่ถ้าเราแปลตรงๆก็จะแปลว่าการไปถึงเป้าหมายการขายเฉพาะ ตัวนี้มันน่าจะแปลว่าเป้าหมายของการขายก็จริงนะครับ เป้าหมายการขายที่ reaching specific แปลว่าเป้าหมายที่มันทะลุเป้านะครับ reaching คือไปถึง target คือไปถึงเป้าหมายที่ specific คือโดยเฉพาะณตัวนี้ก็คือเป้าหมายที่ทะลุเป้านั่นเองครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ